สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอบรมประกันชีวิต ที่ ศรีกรุงโบรกเกอร์สมุทรสาคร โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาใน สาขาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้อง อบรมแล้วนะครับก็มาเจอประธาน BJT
สวัสดีนะครับผมณัฐวุฒิ พูลผลความรู้ต่างๆของประกันชีวิตหรือประกันวินาศภัยก็ต้องหาความรู้เพื่อที่จะไปพัฒนาทีมงานและตัวเองด้วยครับ
วันนี้มาเรียนรู้ประกันชีวิต อัปเดตข้อมูล
มันไม่ ตอนนี้ก็เป็นช่วงพักเที่ยงนะ วันนี้เป็นไงวันนี้เป็นไง
วันนี้ได้ความรู้ดีครับ
เหรอกรุงเทพนะ
เรื่องบำนาญ
บำนาญนะ
แล้วกลับไปจะซื้อบำนาญให้เมีย
วันนี้หลังจากเรียนวันนี้แล้วเป็นไงบ้าง
จริง
หลังจากเรียนวันนี้รู้สึกว่าเรามีความรู้เกี่ยวกับประกันชีวิตเพิ่มขึ้นการทำประกันบำนาญแล้วก็ยังมีการลดหย่อนภาษีท่านสมาชิกที่ยังไม่ได้มาอบรมครับก็เรียนเชิญมาให้มาอบรมเพื่อที่จะได้มีความรู้เพิ่มขึ้นในการเสนอเอาเบี้ยไปเสนอกับ ผู้ที่เป็นลูกค้าเราให้เขามีความเชื่อมั่นมากขึ้นเชิญครับดีมากครับเยี่ยมครับ
สอนก็ฟรีนะ
ถูกต้องครับโอเค
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือได้รู้สินค้าของกรุงเทพประกันชีวิตที่แตกต่างจากบริษัทอื่น แล้วที่สำคัญเรารู้รายละเอียด เราก็สามารถไปคุยกับลูกค้ามีความมั่นใจ โอกาสที่เราจะขายได้นี่ได้แน่นอน อย่างประกันเด็กกรุงเทพประกันชีวิตแตกต่างจากบริษัทอื่น ถ้าผู้ชำระเบี้ยเสียชีวิตยังมีทุนการศึกษาคือเงินก้อนหนึ่งให้เด็ก และเบี้ยส่งต่อให้ฟรีตัวนี้ดีมากครับ
สำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้ามาเรียนรู้
โอ้ต้องเข้ามาครับ เพราะว่าการที่เราดูในหน้าจอในออนไลน์ มันไม่เหมือนกับมีคนมาสอนด้วยตนเองมาพูดคุยมาเหมือนกับว่าอธิบายทุกอย่างคือเป็นผู้เชี่ยวชาญ
วันนี้ก็ได้มาอบรมคอร์สประกันชีวิตกับกรุงเทพประกันชีวิตที่ ศรีกรุงสาขาสมุทรสาครนะครับตั้งแต่ 9 โมงเช้ายันบ่าย 3 เลย รู้สึกว่าเป็นคอร์สที่อัดด้วยความรู้อย่างแน่นๆ กับแผน product package ใหม่ๆของกรุงเทพประกันชีวิตเลย นะครับ ถือว่าได้ความรู้เพิ่มเยอะเลย และก็อาจารย์ยังมีให้กลยุทธ์เทคนิคในการนำเสนอเบี้ยประกันชีวิตด้วยนะ ถือว่าโหขั้นเทพเลยนะครับ เพราะฉะนั้นความรู้ดีๆ เทคนิคดีๆแบบนี้อยากเชิญชวนพี่น้องนะสมาชิกทุกท่าน รอบหน้ามาเรียนด้วยกัน อัปเกรดความรู้นะครับ เพิ่มเติมประสบการณ์จากคนที่เขามีประสบการณ์เยอะแบบนี้มาสอนเราเนี่ยมันง่ายกว่าที่เราไปเรียนรู้เอง เรียนฟรีมีข้าวฟรี <laughs> มากๆนะครับ หาคอร์สแบบนี้ผมว่ายากมากนะ ที่นี่พร้อมทุกอย่างนะความรู้ดีๆได้มิตรภาพได้พบปะผู้นำพบปะผู้บริหารด้วยโอ้โหต้องมากันครับนะเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะทีมเรา มากันให้เยอะรอบหน้านะครับ แล้วพบกัน 25 เดือน 6 เนี่ยก็จะมีคอร์สเกี่ยวกับประกันก่อสร้าง ประกันความเสี่ยงภัยพวกในเบี้ยทีเป็นแสนเป็นล้านนะต้องรีบจองติดต่อสาขาสมุทรสาครทีมหลายคนบอกจะมาลงใกล้ๆวัน ไม่ทัน
ไม่ทัน
นะอยากสำเร็จต้องคิดไวทำไวตัดสินใจให้เร็วครับ แล้วพบกันนะครับรอบหน้าครับ
ครับวันนี้ก็มาเรียนคอร์สกรุงเทพการประกันชีวิตเนาะผมรู้สึกว่าเรียนทุกครั้งได้อะไรใหม่ๆทุกครั้งเลยแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยมันก็มีใหม่เข้ามาเรื่อยๆอย่างวันนี้เนี่ยนะครับทางศรีกรุงเองก็เพิ่งแจ้งว่าวันที่
อืมอืม
7 เดือน 5 ทางศรีกรุงเองได้สิทธิ์ในการขายกรมธรรม์ประกันชีวิตเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็สามารถส่งแอปพลิเคชันผ่านออนไลน์ได้แล้วเรื่องอัปเดตแบบนี้ถามว่าถ้าเราไม่เข้ามาเราจะรู้ไหมเราเข้ามาอัปเดตผลิตภัณฑ์อัปเดตวิธีการทำงานของเราไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ตัวเราเก่งขึ้นแล้วก็ทีมเราก็เก่งขึ้นด้วยครับ
อืม ครับตอนนี้เราก็ อบรมเสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็ได้ความรู้กันไปทั่วหน้านะครับกับการอบรมประกันชีวิตนะจากทางฝั่งวิทยากรนะครับก็คือทางฝั่งของกรุงเทพประกันชีวิตนะการเรียนออนไลน์แบบที่เราเรียนกันอยู่นะอาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกสบายนะฮะแต่การเรียนกับ ท่านวิทยากรโดยตรงนะครับเราจะได้นะครับความรู้สึกแล้วก็ที่สำคัญ มันยกมือถามได้นะครับในกรณีที่เราสงสัยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับคอร์สหน้านะครับก็จะมีเรียนแบบนี้อีกนะครับก็อยากให้พวกเรารีบลงนะครับแล้วก็เข้ามาเรียนนะครับสอนฟรีโดยวิทยากรที่ทำจริงๆนะครับ อันนี้เราก็จะได้ความรู้เต็มๆแต่ต้องลงให้ทันนะครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามนะครับแล้วเจอกันกับการอบรมคอร์สต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ